อ่ะ เจสซี่ นี่คือคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแล้วแม่นี่คือคอนเทนต์อะไร นี่คือคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำในช่องคลิปเราเลยนะ
เฮ้ยเคยทำสิรถถังอ่ะ
มันอยู่ด้านหลังอะไรไงล่ะ นี่ก็คือคอนเทนต์ในการที่จะ เราจะเอารถถังมาแข่งกันยิงกันยังไงล่ะ เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม และตอนนี้นั้น
เราจะเลือกคันไหนดีนะ
เราอยู่กันในเกม Minecraft ซึ่งตอนนี้นั้นใช่แล้วครับ ตอนนี้เราลงหมดรถถังมารถถังเต็มไปหมดเลย
โอ้คันนี้ก็สวย
เราเราจะทำการเอารถถังเนี่ยมาสู้กัน เอาง่ายๆนะครับ นี่คือเกมรถถังต่อสู้กันในเกม Minecraft World of Tanks ก็ได้เลย
ไอ้คันนี้มันโหดมากเลยนะคันนี้มันโหดฉันชอบ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็จะทำการเลือกรถถังกันนะครับ ว่าเราจะเอารถถังคันไหนไปต่อสู้กันรับรองว่าศึกนี้มันแน่ เพราะว่านี่เป็นศึกระหว่างรถถังสองคันที่จะมาปะทะกันนะ มีรถถังเต็มเลยว่าจะเป็น เค วี สอง ที เก้าสิบ เอ รถถังยาง รถถังยิงต่อต้านอากาศยาน รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ บัมของอเมริกา และนี่เมอร์คาวาสี่ของอิสราเอล อันนี้ของอเมริกา และนี่ก็คือ ที แปดสิบสี่ ออฟโรด เอ็ม ของยูเครน นี่แต่ละคันเจ๋งๆทั้งนั้นเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับมันจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาล่ะเจซี่ ตอนนี้เราข้ามมาตอนที่เรามีรถถังแล้วปะปาเลือกเป็นเมอร์คาวา เอ็ม เค สี่ แล้วก็อยู่แล้วก็เจซี่เขาเรียกเป็นเอ่อ ที แปดสิบสี่ ออฟโรด เอ็ม ของยูเครน เราจะเริ่มเกมศึกรถถังในอีก สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ลุยเลย
เฮ้ยนายอยู่ไหนวะเนี่ย ฉันจะจัดการนายแน่นอน
งั้นเหรอเจซี่ มานี่เลย เขาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้จักรถถังยูเครนซะแล้ว
งั้นเหรอ งั้นต้องเจอรถถังอิสราเอลหน่อยแล้ว เมื่อกี้เหมือนเขาเห็นยิงระเบิดมาจากไหนสักที่หนึ่ง เอ๊บเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เข้าไปตรงที่ตรงเมื่อกี้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ เฮ้ยยังไงเขาอยู่ทางนั้น
ทักทายก่อนละกัน นี่เราต้องอยู่เฉยๆเติมปืนเร็วๆ
นี่แหละ โดนไปหนึ่งนัด ตอนนี้มันยิงเราไม่โดน นี่แน่ มาเลยเจซี่อ้วโอ้โห damage แรงใช่ย่อย หันป้อม ตอนนี้เจซี่เสียหายหนักแล้ว เราต้องรีบตามเข้าไป โอ้ เอาปืนกลไล่มาดิ ปืนกล เอาปืนกลไล่
น้อยบางอาจมาอยู่ล็อกรถกันเหรอโดนยิงก็เติม
นี่ เฮ้ย ฉันล้มเจซี่ได้แล้ว เอาละครับศึกตาแรก
ไม่เลย
ศึกตาแรกประปันชนะนะครับ แต่ว่ารถถังประปันก็เสียหายไปเยอะเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมดำอย่างนี้
เอาล่ะเจสซี่พร้อมที่จะข้ามไปตาต่อไปไหม
ไปเลย
เอาล่ะครับตอนนี้เราข้ามมาถึงตาที่สองครับตาที่สองเริ่มเร่งความเร็วได้ และดูเหมือนว่าเจสซี่จะอยู่ตรงหน้านั้นยิงไปเลย โอ้ไม่โดนกระสุนมันย้อยอ่ะตอนนี้อาบันใช้เป็น เค วี สอง ครับเจสซี่ใช้เป็น ที เก้าสิบ อบเว้ยกระสุนเฉียดนี่แน่ ทำไมกระสุนถึงยิงไม่โดนเนี่ยกระสุนชั้นมันยิงได้ในระยะประชิดหรือไงเนี่ยได้เวลาละ reload นี่แน่ โอ้ไม่โดน อ้วโดนไปแล้วหนึ่งนัด กระสุนฉันมันย้อยมันยิงไม่โดนเจซี่เลยเจซี่เขาวิ่งเร็วกว่า รอบ
มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
รอบนี้รอบนี้ปันเสียเปรียบแฮะ เค วี สอง มันช้าแล้วแถมปืนมันย้อยด้วย โอ้กระสุนผ่านตัวไปเลยความแม่นยำทั้งต่ำซะเหลือเกิน เล็งเป้าเตรียมยิง ตอนนี้มันไม่เสีย เอช พี เลย เจสซี่กำลังได้เปรียบ
เฮ้ยจะไปไหน จะไม่เล็งเป้า
โอ้เจสซี่อึดมากตอนนี้เจสซี่กำลังได้เปรียบโอ้โห ต้องรีบเห็นก่อน นี่แหละโดนเข้าไปโอ้โห ยิงไม่เข้า
เฮ้ยจะไปไหนนั่นน่ะ
เออ ฉันใกล้ตายแล้ว เอาเฮ้ยตกหลุม อ่า
ไว้นั่นมันคือที่ตัง ที่อยู่ของเจ้า
โอ้ อาเจสซี่ดูเหมือนว่าตาที่สองนายจะชนะอ่ะนะยินดีด้วยเจสซี่ เอาล่ะเดี๋ยวเราข้ามไปตาต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะเจสซี่ตอนนี้นายพร้อมสำหรับตาถัดไปหรือยังตอนนี้ฉันใช้รถถัง ที แปดสิบสี่ ออฟลอด เอ็ม ตอนนี้นายใช้เมอร์คาวาของอิสราเอล เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือตาถัดไป เรากำลังจะปะทะกันในอีกสอง สอง หนึ่งเริ่ม
เฮ้ยอยู่นั่นเองเข้าไปตบหลุม
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ใกล้ๆเลย นี่แน่ โอ้ไม่โดนเปลี่ยนกระสุนแล้วเป็นลูก เอช อี นี่ โดนไปแล้วหนึ่งลูก เขากำลังหนีเดี๋ยวเราใช้ขีปนาวุธระดับสุดยอด นี่แน่ เจสซี่ยิงสวนสิ วันนี้ต้องใช้ปืนกลไล่ละ ตอนนี้ดูเหมือนว่านายจะใช้อุปกรณ์ผิดนะมาทำให้นายนั้นเล็งเป้าไม่ได้ เฮ้ยเรียบร้อยตาที่สามชนะเอาละ ตอนนี้เราได้ทำการมาใช้รถถังปัจจุบันอันแสนทรงพลังก็คือรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ของอเมริการับรองเลยว่ารอบนี้เจสซี่นายไม่รอดแน่เจสัน เฮ้ยมันอยู่นั่น ใช้ลูก เอช อี เล็งเป้าแล้วเจสซี่นายดูด้านหลังสิ โอ้ยลูกปืนไม่โดน นายก็ไม่โดนนี่แน่เอาไปหนึ่งลูก โอ้ตอนนี้ เอช พี เขาเหลือเยอะกว่าปันให้ดูจากจอเขาแล้วนี่ไง มานี่เลย โอ้ยตอนนี้เรากำลังเสียเปรียบต้อง ต้องกระจายออกห่างก่อนแล้วก็ อะไรเนี่ยยิงไม่โดนเหรอ มานี่เลยเจสซี่นายจะหนีไปไหน โอ้รถถังฉันช้ากว่านายละตอนนี้ฉันต้องการ เอาเกมค้างโอเคตอนนี้ฉันต้องการเอาตัวรอดด่วน มาได้ไหมอะไรตอนนี้เนี่ยมันต้องยิงแล้ว อ่าตอนนี้ เอช พี ฉันเหลือน้อยละ ตอนนี้ เอช พี เริ่มเทียบกันไม่ได้แล้วมันใกล้ตายละ ฮิวหน่อย ไม่โดนเลยเหรอเนี่ย ลูก เอช พี จังหวะนี้แหละต้องโดนละ เกมค้างอีกแล้วเหรอ นี่เนี่ยเอาอีกลูกลงไปเลย นี่เนี่ย โดนด้วยคุ้ม อุ้ยเกือบโดน ยิงดักเลย โอ้ลูกปืนผ่านหัวไปเลย เอาละได้เวลาหลุด เอช พี เขาแล้ว โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ศึกนี้นั้นเป็นอะไรที่สูสีกันมากๆ มานี่เลยเจสซี่ ตอนนี้ เอช เขาเหลือน้อยกว่าไปละ นี่คือศึกที่ช่างเป็นอะไรที่สูสีซะเหลือเกิน เอื้อ เอื้อเจสซี่ฉันถูกนายจัดการ